ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเอกชัย channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาพ้ออ่ากับบรรยากาศ เตรียมสถานที่เนาะ มื้ออื่นเราสิมีบุญสังฆทานเผือกมันเนาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่าของวัดบ้านเราเนาะ วันที่ สิบสาม เดือนกันยาพี่น้อง มื้อนี้มาเตรียมงานมาเตรียมสถานที่พี่น้องมื้อนี้ก็ อ่า อ่าที่ไทบ้านพี่น้องเราก็มาช่วยกันเนาะคนละไม้ละมือ จัดการกางเต็นท์อ่าจัดเตรียมสถานที่ เพื่อที่ต้อนรับไอ้ ญาติพี่น้องเราที่มาช่วยงานนะร่วมงานมื้ออื่นเช้าเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเตรียมงาน อ่าจัดเตรียมสถานที่อ่าเพื่อรอรับญาติพี่น้องอ่าบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะที่มาร่วมบุญไอ้สังฆทานเผือกมันมื้ออื่นเช้าเนาะ อ่าขณะนี้ก็แบ่งหน้าที่กันพี่น้องอ่ากลุ่มเฮ็ดคนละอย่างเนาะกลุ่มนี้ก็ กางเต็นท์จัดสถานที่ วางแผนต่างๆเนาะ จัดสถานที่กางเต็นท์ อ่าสำหรับกลุ่มนี้ก็มีการ ปอกบักพร้าวพี่น้องกลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ก็ช่วยกันปอกบักพร้าวเนาะ รับหน้าที่ที่รับมอบหมายเนาะ ปอกบักพร้าว เพื่อสิได้เฮ็ดกะทิมันมื้อเช้านี่ล่ะพี่น้องต้องเตรียมไว้แต่เนิ่นๆเนาะ นี่ก็คือกลุ่มที่รับผิดชอบด้าน อ่าปอกบักพร้าวเตรียม สิขูดมื้อแลงนี้เนาะขูดบักพร้าวแล้วก็มื้อเช้าก็เฮ็ด ของหวานกะทิมัน อ่า คือหัวใจของงานเนาะคืออ่างานบุญสังฆทานเผือกมันพี่น้อง ประจำวัดชุมชนวัดบ้านเรานี่ล่ะ มื้ออื่นเช้า กลุ่มผู้เฒ่าหรือว่ากลุ่มที่มีฝีมือเนี่ยก็มา ปอกบักพร้าวเนาะ อ่าสำหรับแม่ออกเราก็ กับเกี่ยวกับครัวเนาะจัดการด้านครัว จัดเตรียม หุงหาอาหารหรือว่า ถ้วยชามนำมาก่อนนั่นล่ะเนาะแบ่งหน้าที่กันคนละอย่างสองอย่าง ผลิตอาหารแต่งอาหาร นึ่งข้าวนึ่งน้ำทำอาหาร อ่าสำหรับกลุ่มนี้ก็ ฝานมันพี่น้อง ฝานมัน เตรียมไว้เฮ็ดของหวานมื้ออื่นเช้าเนาะ อ่าผู้มักเสี่ยงโชคก็เสี่ยงไว้ติล่ะแผนก ส่งโชคส่งหมานก็มา สารพัดอย่างล่ะพี่น้องเวลามีการมีงานเนาะบ่จักขายลอตเตอรี่บ่จัก ขายอิหยังต่างๆแล้วแต่เนาะ ก็บ่ว่ากันหน้าที่ไผหน้าที่มันหาอยู่หากินเนาะบ่ได้ทำความผู้อื่นเดือดร้อนบ่เป็นหยัง ผู้ใดมักเสี่ยงโชคก็เสี่ยงไป นี่คือหน้าที่ของแม่ออก ฝ่ายผู้หญิงเนาะ ฝานมัน เตรียมเฮ็ดกะทิมันมื้ออื่นเช้า นี่ก็คือ การ สามัคคีของพี่น้องในชุมชนน่ะ คนละไม้ละมือคนละอย่างสองอย่างเนาะ หาทำตามหน้าที่สำหรับรายการนี้ก็คือทำความสะอาดบริเวณลานวัดเนาะ ตัดหญ้าได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างพี่น้องพระเจ้าตัดหญ้าแล้วก็เอาไปให้งัวอยู่บ้านได้เนาะ ได้ทั้งบุญได้ทั้งประโยชน์เอาไปให้งัวพร้อมคือช่วงคือตัดหญ้า ทำความสะอาดบริเวณวัดวาอารามก็ถือว่าดีเนาะ อีกกลุ่มนี่ก็หาย้ายธงพี่น้องเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่ามื้ออื่นสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ มีบุญ
โอ้ย
ในวัดแห่งนี้บ้านนี้ว่าซะ
ตัวเตี้ยให้ให้ขึ้น
ออกย้ายธงตาม หนทางเนาะ หน้าทางเพื่อให้พี่น้องทั้งอื่นทั้งไกลได้รู้ว่า บ้านนี้เพิ่นมีงานนั่นซะ มีงานขณะนี้ก็ แผนกอันย้ายเสาธงก็ย้ายไปเรื่อยๆเนาะพุ่นละ หนทางถนนใหญ่พุ่นละพี่น้อง ปักธงทิวธงธรรมจักรไว้เอ่อธงชาติเพื่อเป็นสัญลักษณ์การจัดงานเนาะ
เขาในบ้านครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆล่ะพี่น้อง
มันแหลมยัน
ยามมีการมีงานก็จะมีธงมีไอ้
บ่กล้าล้มดอก
ธงชาติธงธรรมจักรอ่าเป็นสัญลักษณ์เนาะว่า บ้านนี้มีการเฮ็ดบุญทำบุญ หรือว่ามีการมีงานก็ ก็จะประมาณนี้เนาะขณะนี้แผนกย้ายธง ย้ายธงตามถนนหนทางเนาะเพื่อให้พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาได้รู้ว่า อ่าขณะนี้แม่ออกเราก็ทำอาหารเนาะสำหรับ เลี้ยงอ่า ฝ่ายชายเนาะที่ทำงานอยู่ข้างนอก ทำอาหารประกอบอาหารไว้ถ้า อ่า ผู้เฮ็ดเวียกซอยกันว่าซั่นซะ อันนี้ก็คือความสามัคคีของพี่น้องในชุมชนเราเนาะมีหยังมีหยังก็ พร้อมเพรียงเคียงหน้ากันเนาะหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันแล้วก็ ทำอาหารมาสู่กันกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงร่วมกันว่าง่ายซะอืม อ่า สำหรับทำข้าวปลาทำอาหาร ถวายพระคุณเจ้าอยู่เทิงศาลาใหญ่แล้วก็ พ่อพ่อตนเราก็กินอยู่ข้างล่างเนาะเลี้ยงหลังจากเฮ็ดเวียกกันแล้วเนาะฝานมันฝานหยังแล้ว อ่าพวกผู้ชายก็ กางเต็นท์กางหยังเรียกว่าจัดการทุกๆอย่างแล้วเรียบร้อยแล้วก็ กินข้าวกันพี่น้องร่วมกันกินข้าวเที่ยงเนาะก็อาหารก็ตามนี่ล่ะบ้านๆเรานี่ล่ะตำบักหุ่งบักหอยแล้วแต่เนาะมีกินกันไป ก็ถือว่าเป็นความสามัคคีของในชุมชนเฮาอีก มื้อนี้มื้อเตรียมงานพี่น้อง เตรียมงานจัดสถานที่เนาะ มื้ออื่นเช้าก็เป็นวันงานแหละเนาะ มื้อเช้านี่ก็เห็นบุคลากรหลายอยู่เนาะ แต่ว่าตอนเที่ยงนี่เขาเจ้ากลับบ้านไปเบิด ผู้เพิ่นมีภารกิจก็กลับบ้านกันไป สำหรับงานต่างๆ
สามสี่
เอาบรรยากาศเตรียมงานไว้ให้เบิ่งเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี
ที่ผมถามนะครับก็ได้บอกว่าผมไม่ได้